สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมต้นจาก Channel Darksorrow นะครับผม วันนี้เรามาอยู่กันในเกมอ่า Blade and Soul นะฮะ วันนี้ผมจะมาสอนอ่าเซต กราฟิกนะครับผมสำหรับคอมกากๆแบบผมนะฮะ เดี๋ยวให้ดูสเปคผมก่อน นี่อายุดูนี่เห็นนะ อ่าเป็น Athlon เอ็กซ์ ทู นะครับ สองห้าหก Processor สามจุดศูนย์ศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ แรม สี่ จิกนะฮะ การ์ดจอก็ อืมอะไรนะ เอ่อ เอ เอ็ม ดี ห้าหกเจ็ดศูนย์ ไม่เท่าไหร่นะฮะ กลางๆ มันเป็นยุคนานมาแล้วฮะ เมื่อห้าปีที่แล้วมันก็เป็น top top อยู่ แต่เดี๋ยวนี้มันไม่ไหวแล้ว ซึ่งช่วงนี้ก็ยังพอเล่นได้อยู่แล้ว ผมเคยแอบเอาไปมุดเล่นในเซิร์ฟจีนมาอยู่ ก็อยากจะมาสอนให้เพื่อนๆแนะนำนะเอ้ยแนะนำให้เพื่อนๆเล่น แบบพอได้เนาะ ก็คนมันจะเล่นอ่ะเนาะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ผมปรับไว้สุดนะฮะ มันก็ เงาเงาโอเคอยู่ แสง เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวให้ดูตัวละคร เอ็น พี ซี นะฮะ มันก็จะมีเงา มีแสง มีเอฟเฟกต์กบ ค่อนข้างโอเคนะฮะ เดี๋ยวลองมาเซตดู กด Alternate ค้างนะครับ แล้วเข้ามาที่กราฟิก แล้วก็เลือกปรับเองนะฮะ ลดเอาเลยฮะ ตามใจชอบ อันนี้มันจะเป็น balance ฮะ ทั้งหมด มันจะไล่ลงมา สักสามก็น่าจะได้นะฮะ ลองปรับใช้ดู พวกแสงเงาก็จะลดลงไป ความคม ความ หยักของตัวละครก็จะมากขึ้นนะฮะ มันตัดขอบมันไม่ออก แต่ก็จะเล่นได้ไวขึ้นนะครับผม เดี๋ยวลองดู ลองสู้ดู <coughs> อ่า อันนี้กระตุกหน่อยๆก็เพราะผมอัดไปด้วยนะฮะ มันเลย ดึงสเปคเครื่องนิดนึง ซึ่งมันจะไม่ไหวอยู่แล้วสำหรับเกม แล้วก็ยังจะมาอัดอีกนะฮะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีอีกโหมดนึงฮะ คือเป็นโหมดต่อสู้เลย อันนี้น่าจะคล่องมาก เพราะว่า มันเซตมาให้เพื่อสู้ มันจะลดกราฟิกที่ไม่จำเป็นออกไปนะฮะ พวกเงาพวกอะไรเนี่ยเห็นไหม เงาจะเหลือหนึ่งหนึ่ง bloom effect blur ไม่ต้อง ไอ้ monitor blur นี่ก็จะไม่มีนะฮะ ลองตกลงดูอ่ะ คราวนี้ก็จะ สู้ได้ ลื่นขึ้นนะ สำหรับคนที่อยากจะเล่นแต่คอมก็ไม่ไหวก็ลองดูฮะถ้าลงผ่านก็อาจจะปรับกราฟิกในเกมได้นะฮะมันก็ไม่ยาก อ่าคราวนี้ก็ลื่นขึ้นแล้วคราวนี้ ไอ้อีนางมาแย่งทำไมวะเนี่ยเดี๋ยวเตะนู่น เงาเงาก็จะหายไปนะถ้ายังกระตุกอยู่ก็ลดไปเรื่อยๆครับลดจนกว่าจะเล่น smooth ได้ ส่วนการปรับต่ำนั้นมันก็ อย่างพวกเทคต้นไม้เนี่ย มันก็จะยังไม่ขึ้นในตอนนี้นะครับผม ต้องไปใกล้ๆจริงๆมันถึงจะโผล่ขึ้นโผล่ขึ้นผุดๆคือมันจะไม่ได้เห็นวิวทิวทัศน์เรื่อยๆนะฮะอย่างหญ้าเมื่อกี้นะ ดูนะเดี๋ยวผมจะเดินไปอีกจะเห็นหญ้าผุดขึ้นมาใกล้ๆนี่นี่นี่อย่างเงี้ยเห็นไหม โอเคมันจะก็ ดูโดยรวมไม่ค่อยสวยนะครับผมแต่มันก็ ยังเล่นได้เนาะ ก็สำหรับคนที่สเปคไม่ไหวแต่ใจรักเหมือนผมนะ ลดไปเลยฮะลองปรับดูให้แบบเล่นสบายเราที่สุด อย่างผมมันก็ยังพอไหวในระดับสามสามนี่นะฮะถ้าไม่อัด bloom effect ก็ยังพอแบบแอบสวยได้นิดนึงเนาะ ส่วน พวกเอ่อ ใครที่การ์ดจอสูงๆแรงๆเครื่องแรงๆก็จัดเต็มไปเลยฮะเอาให้สวยให้เนียนไปเลยฮะ สนุกแน่นอน แต่ตรงนี้ก็เป็นสีทีมครับ ทีมเอ่อเมนูมันนะฮะสีฟ้าสีดำผมเล่นสีดำไว้ก่อน ดุดันดิ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ